ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณได้รับข้อความว่า ปรับแก้ไขค่ะเรื่องของการงานหรือการกระทำนะคะ วันนี้จะพบอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรบางอย่างเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นช่วงการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนสิ่งที่มีอยู่ให้ดีมากขึ้น ก็เปิดใจรับฟังรอบคอบมีสติใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลค่ะอย่าใช้อารมณ์ การเงินค่ะ อยู่ในช่วงการปรับแก้ไขในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ในเรื่องของรายรับและรายจ่ายให้ลงตัว เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการดีๆนะคะ อะไรที่มันจะเป็นอาจจะต้องตัดไปก่อนค่ะ ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะ ความรักคนมีคู่ค่ะ อยู่ในช่วงการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เปิดใจคุยกันเพื่อหาทางออกที่ดีอะไรบางอย่างร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มากกว่าที่ผ่านมาค่ะ คนโสดใครบางคนแสดงออกได้อารมณ์ความคุณดูจริงใจนะคะ เปิดเผยแล้วก็ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับเพื่อให้ดีทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นสามารถเรียนรู้นะคะทำความคุ้นเคยในเรื่องของความรักที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นได้ในวันนี้ค่ะ